นี้นะคะเรากำลังพักครึ่งทางที่จะขึ้นถ้ำเหล็กไหลขาวนะคะ เส้นทางที่ขึ้นมามีความชันแล้วก็ลื่นเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ขึ้นก่อนครึ่งทางนะ
ก็ เกินครึ่งทางไหมคะ
ยัง
ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ ยังอีกสูงเลยนะคะ มีความชันมาก ตอนนี้ก็ต้องขอพักก่อนค่ะ เพราะว่าทั้งชันแล้วก็ลื่นมากเลย อากาศร้อนและคาดว่าฝนอาจจะตกด้วยนะคะ
นี่มองลงไปเป็นหลุมเลยที่เราขึ้นมา
ใช่ค่ะ ดู ชันมากเลยนะคะ ก็ดูสภาพเส้นทางนะคะ ที่กำลังเดินขึ้นมาค่ะ
ชันมากต้องเกาะต้นไม้อย่างเดียว เหนื่อย
ลุยต่อค่ะ คุณเก่ง
อะไรนะ
ลุยต่อค่ะ อาจารย์เก่ง <coughs> อีกไกลค่ะ
<laughs> แอบหมดหมด วันนี้หมดแรงแน่วันนี้
อ่าโยมยังได้ยินหรือไม่
วันนี้นะคะต้องหยุดพักก่อนเนื่องจากว่าฝนเริ่มตกค่ะ ลมแรงมากเลยตอนนี้ พัก
ข้างหลังคนตกไหมโยมคนตกหนักไหม โอเคเลยโอเคเลยตรงนี้ไม่เร่งแต่ได้โยมมีที่พัก
วันนี้ลมแรงเลยนะคะ ฝนตกค่ะ ตอนนี้ก็พักกันอยู่ที่ใต้โขดหิน
น้ำ น้ำจะน่าจะให้เต็มรอยพระบาทให้เราเนาะ
เป็นไงบ้างคะอาจารย์เก่ง
สุดยอดครับผม ไม่ได้ขึ้นถ้ำมีหลายปี อยู่ดีๆมาขึ้นเลยเหนื่อยมาก
ฝนตกด้วยวันนี้จากฤดูแล้งฝนตกเฉยขึ้นทำนี้
อืม ปกติไม่ตกใช่ไหม
ทุกครั้งแต่ถ้าขึ้นทำนี้ฝนต้องตก
อืม
เป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าเป็นถ้ำที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่
ลมแรงด้วย
มามานู่นนู่นเอ่อลูกหาบลูกหาลูกศิษย์ตามหลังมา
อืม เนี่ย ตามหลังกันขึ้นมานะคะ
น้อย น้อยคนที่จะขึ้นมาถึงนะที่เนี่ย คนในพื้นที่ก็ไม่ค่อยรู้จัก
เดี๋ยวจะมายืนที่ผม
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ท่านอาจารย์กรก็ได้ พา บรรดาลูกศิษย์มาขึ้นถ้ำเหล็กไหลขาวนะคะเพื่อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
มากราบสักการะ รอยพระบาทของพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะคะ
สวาคาโตภควตาธัมโม
ที่เห็นเป็นรอยพระบาทนี้ท่านอาจารย์กรได้
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
เห็นในนิมิตนะคะเข้าฌานแล้วก็เห็นในนิมิต
สังฆังนามามิ
จึง ทราบว่ามีรอยพระบาทของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าอยู่ตรงบริเวณ
อิติปิโสภควา
หน้าถ้ำ
เหล็ก
อะระ
เหล็กไหล
ไหลขาว
หังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัม
ขาวที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งถือว่า เป็นรอยพระบาทที่
โนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาร
เป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่งเลย วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดียามดีด้วยนะคะระหว่างที่เดินขึ้นมาก็มีฝนตกลงมา
สัทธาเทวมนุ สานังพุทโธภควาติสวา
ทำให้ น้ำเต็มรอยพระบาทเลยค่ะ
โตภควตาธัมโสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปนยิโกปัจจ
ตอนนี้ก็กำลังทำพิธี
ตังเวทิตาโพ
สักการะบูชารอยพระพุทธบาทนะคะ
โยหิติสุปฏิปันโน
ของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าค่ะ
โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาย
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สำหรับนะคะน้ำที่อยู่ในรอยพระพุทธบาทนี้ถือว่าเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ
ติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
หลายท่านที่เคยขึ้นมา แล้วป่วยไม่สบายนะคะก็
ทัง ตาริปุริสยุคา
หายด้วยน้ำในรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ค่ะ
นิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโต วกสังโฆหาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย โนตรัง
ปุญ
ยาเขตังโลกัสสติ อิติปิโส
อ่าแล้วตอนนี้นะคะอาจารย์เก่งก็กำลัง
สาวกสังโฆ
ยายปฏิปัน
จะขออาราธนาน้ำนะคะ
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิ
เพื่อ ไปบูชาค่ะ
ที่ทางจัต
ทังจัต
น้ำในรอยพระพุทธบาทนะคะ
ตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสัง
รบกวนถามท่านอาจารย์กรเกี่ยวกับรอยพระพุทธบาทสักนิดนึงค่ะ
คือรอยพระพุทธบาทนี่เป็นรอยพระพุทธบาทตั้งแต่ เป็นพระปัจเจก กับพระพุทธเจ้าที่เคยมาปฏิบัติธรรมในถ้ำ เหล็กไหลขาวอย่างนี้เพราะว่าในถ้ำนี้จะมีพระธาตุที่เป็นพระปัจเจกอยู่มาก หลายร้อยหลายพันปีก่อนเนี่ย เคยมีผู้ที่เป็นปัจเจกกับพระพุทธเจ้าเนี่ย มาปฏิบัติธรรมแล้วก็ทิ้งรอยพระพุทธบาทให้ให้เราได้ได้เห็นได้ชมกัน นี่คือวันนี้ก็ผมนั่งยานเข้าไปแล้วก็เห็นว่าเป็นรอยพระพุทธบาทก็เลยพาเก่งมา เพื่อจะนำน้ำ ในรอยพุทธบาทเนี่ยไป รักษาอาการอาพาธของพระอาจารย์สมพรสมวโร ซึ่ง พุทธคุณก็ขนาดนัก สามารถเปลี่ยนอะไรได้หลายอย่างคนที่ป่วยก็จะหายป่วยโดยอัตโนมัติได้นะ มีความเชื่อกันนะมีความเชื่อกัน
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ก็เราก็มาถึงปากถ้ำเหล็กไหลขาวแล้วนะคะ นี่ก็จะเห็นเป็นรูปพญานาคนะคะ ส่วนตรงนู้นจะเป็นลักษณะเหมือนเจดีย์
ต้องไป
ค่ะ แล้วก็มีเหมือนปู่ฤาษีด้วยนะคะ กว้างมากเลย เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนู่นเลยนะคะ ลองดูนะคะ ในถ้ำเหล็กไหลขาวค่ะ งดงามวิจิตรการตาเลยนะคะ เหมือนแก้วเลยค่ะ โอ้ระยิบระยับงดงามเลยนะคะนี่ สวยมากเลย จะบอกว่าคุ้มค่ามากสำหรับการปีนขึ้น เขาในวันนี้นะคะ คุ้มจริงๆเลย ได้กราบทั้งรอยพระพุทธบาทของพระปัจเจกพระพุทธเจ้า แล้วมาเจอถ้ำเหล็กไหลขาวที่มีความงดงามขนาดนี้ค่ะ
เจดีย์สามยอดเลยเนาะ
นี่ท่านอาจารย์กรบอกว่าเป็นเจดีย์สามยอดเลยนะคะ
อืม
ดูค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ส่องไฟขึ้นบนเจดีย์
สวยจริงๆเลยค่ะ
นี่แหละกิ่งถ้าจะเอาไป สร้างไว้บน
เทวราชแม่ซื้อทั้งสี่พระแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่เจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าน้องเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าแร่ทุกชนิดทุกสถานที่โกนานะพร้อมด้วยพญาสมิงเหล็กไหลเจ้าถ้ำเหล็กไหลขาวแห่งนี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายอันมีบรมครูปู่ฤาษีใหญ่กระเรโกดพ่อปู่ฤาษีตาไฟพ่อปู่ฤาษีตาเพชรพ่อปู่ฤาษียา และครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีรู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีที่ล่องลอยอยู่ก็ดีอยู่ในที่นี้ก็ดีขอเชิญทุกท่านมารับของบวงสรวงเส้นไหว้ วัน พร้อมด้วย ท่านอาจารย์กิติกรหวานผู้เป็นครูบาอาจารย์พร้อมด้วย ที่อำนวยตลอดจนถึงท่านทั้งหลายที่มีกุศลจิตศรัทธาจะมาขออัญเชิญธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลและน้ำอมฤต เพื่อที่จะไป รักษาพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุขรสุมโรให้หายอาพาธ และจะมาขออัญเชิญธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล ขอให้ท่านมาในพิธี ถ้าท่านที่มาแล้วก็ขอให้รับเครื่องเส้นสังเวยให้ทั่วถึง และข้าพเจ้าจะขอกล่าวสัจธรรมดำเนินรอยบาทของพระองค์พอเป็นย่อพอเป็นลำดับพอเป็นสังเกตให้ท่านบันเทิงในจิตทำให้เกิดกุศลมหากุศลที่จะบำเพ็ญบารมีต่อไปดังนี้พระสัจธรรมดังนี้อิติปิโสภควาสังขาราคันโทอนิจจรักขณปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา วิญญาณคันโทอนิจจรักขณปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควาปฐวีธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสนัง อิติปิโสภควาอาโปธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาสาวังภาเจ
ตอนนี้นะคะก็ มาถึงยังจุดที่ น้ำอมฤต ภายในถ้ำของถ้ำเหล็กไหลขาวนะคะที่ท่านอาจารย์กรบอกว่า
ครับผม
น้ำอมฤตในถ้ำนี้เป็นน้ำอมฤต
ไม่เคยแห้ง
ที่ไม่เคยแห้งและศักดิ์สิทธิ์มากใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้ำนี่ไม่แห้งจะดูแล้งฤดูฝนมาไม่เคยแห้ง
ไม่เคยแห้งเลยซึ่งน้ำอมฤตนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เกือบทุกด้านไหมคะ
ทุกด้านนะฮะใช้ในเรื่องใช้ทุกด้านตรงนี้จะพาไปชุบมีดเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยเพราะมีดที่สร้างด้วยเหล็กไหลต้อง
ขออนุญาตนะครับ
ชุบกับน้ำที่นี่
อืมค่ะที่รอขั้นตอนอ่าสุดท้ายใช่ไหมคะที่เราบอกว่า
ใช่ แล้วก็ทีนี้ต้องรอฤกษ์ดีวันดีอีกในการอัญเชิญ
พุทธังอัญเชิญธัมมังอัญเชิญสังฆังอัญเชิญ
ค่ะ เพราะว่าที่บอกว่า
เทวะอัญเชิญ
ต้องอาทำการอัญเชิญน้ำอมฤตนะคะที่ถ้ำ
ขึ้นมาไหมหลาน
เหล็กไหลขาวที่จังหวัดกระบี่นี้นะคะไปชุบ มีดหมอเหล็กไหลอาจารย์กรค่ะซึ่งเป็นถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อชุบ เหล็กที่ทำการ ตีเป็นมีดนะคะ ให้มีพลังและก็พุทธคุณอานุภาพเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่เรารอกันมานานนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง ทำการตักน้ำอมฤตนะคะ เพื่อที่จะ นำไปทำพิธีดังกล่าวค่ะ
วรังหิตังเทวมนุสนังพุทธเจนะสุทินานาสัตวัฏวาสเพตุขาอุปสมเมนตุเตสกตวะธรรมรัตนังอุสถังอุตังวรังปริทังสัพพยปมุญสัง สกตวะสังขารตนังโอสถังพุทธนังวรังอาหุนยังปะหุนยังสังกเตเชนะสัพพโรคาอุปสมเมนตุเต